บีบหัวใจยายร้องให้เห็นหลานชายนอนกอดเสื้อพลอยหลับในสามวิรีบอุ้มมากอดแน่นๆหลายคนยอมรับว่าเมื่อพวกเขาแต่งงานและมีลูกแล้วจึงได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความรักที่พ่อแม่มีต่อตนเองว่าพวกท่านคือผู้ที่รักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไขและยินดีมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอล่าสุดมีคุณแม่ท่านหนึ่งคนในต่างประเทศได้แชร์คลิปวิดีโอที่ตรึงใจคนจำนวนมากโดยเขียนแคปชั่นระบุว่าคุณยายและหลานชายคนหนึ่งคือคนที่ให้กำเนิดฉันและอีกคนคือคนที่ฉันให้กำเนิดช่วงเวลาอันแสนสั้นเพียงหนึ่งนาทีแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้รู้สึกโชคดีและมีความสุขที่ได้รับความรักอันสมบูรณ์แบบนี้ในคลิปดังกล่าวเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ระหว่างที่คุณยายไปชงนมและปล่อยให้หลานชายตัวน้อยนั่งเล่นตามลำพังอย่างไรก็ดีเมื่อสังเกตว่าเสียงเงียบผิดปกติคุณยายจึงรีบเดินออกมาตรวจสอบเหตุการณ์โดยไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นฉากทั้งซึ้งและสะเทือนใจหลานชายตัวน้อยนอนหลับสนิทอยู่บนพื้นโดยยังคงกอดเสื้อของแม่ไว้ด้วยความคิดถึงคุณยายที่เห็นภาพนี้ก็รู้สึกสงสารจึงกอดเข้ามาโอบอุ้มและพูดเสียงสะอื้นว่าลูกหมาของแม่ขณะที่น้ำตาคลอเบ้าผู้โพสต์เล่าด้วยว่าเมื่อเธอกลับมาจากทำงานสังเกตเห็นนะว่าตาของแม่ยังแดงๆอยู่จึงสอบถามจนกระทั่งรู้เรื่องราวทั้งหมดการฟังเรื่องนี้ทำให้เธอซาบซึ้งใจและรู้สึกโชคดีมากจริงๆที่คนที่เธอรักที่สุดในชีวิตทั้งสองคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขท้ายที่สุดจึงไม่ลืมบอกลูกชายด้วยว่าโตขึ้นต้องรักคุณยายให้มากๆนะลูกเมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างซาบซึ้งต่อความรักที่ครองครัวนี้มีให้แก่กันโดยสิ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจคือเด็กน้อยที่กำลังเล่นคนเดียวขณะรอคุณยายชงนมเมื่อพบเสื้อของแม่บางทีเพราะได้กลิ่นแม่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนอนลงบนพื้นและแล้วหลับไปอย่างง่ายดายภายในเวลาไม่ถึงสามวินาทีส่วนคุณยายที่แค่มองดูก็รู้ว่ารักหลานมากเช่นกันบางทีเธออาจรู้สึกสงสารหลานชายเพราะว่าเป็นเด็กดีมากแม้จะคิดถึงแม่แต่เพราะรู้ว่าแม่ไปทำงานแค่ได้กลิ่นแม่ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยและนอนหลับสบายได้ทันทีท้ายที่สุดชาวเน็ตต่างพร้อมใจกันของให้ทั้งครอบครัวนี้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง